มาดูสาวหาดใหญ่นะคะที่ตกงานในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ไปเช่าห้องพักนะคะ รอเปิดประเทศที่ด่านในอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ ปรากฏว่ามีการนำแหวนทองปลอมนะคะ น้ำหนักสองสลึง ไปทำทีขอเปลี่ยนกับแหวนจริง ปรากฏว่าทางเจ้าของร้านแจ้งตำรวจนะคะ สามารถรวบตัวได้ภายใน สอง นาทีค่ะ โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ ไปดูนาทีนะคะที่เจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ ที่เขาเปิดปฏิบัติการนะคะ ในการที่จะไปตามล่าหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ หลังจากที่หญิงสาวคนนี้นะคะนำแหวนทองปลอมน้ำหนักสองสลึง ไปสลับเปลี่ยนกับร้านทองค่ะ ปรากฏว่าเจ้าของร้านแจ้งตำรวจนะคะ สามารถตามรวบตัวได้ ภายในเวลา สอง นาทีเท่านั้นโดยเรื่องนี้ตำรวจโรงพักสะเดาจังหวัด songkhla เข้าควบคุมตัวนะคะ หญิงสาวคนหนึ่งนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ หลังจากรับแจ้งจากร้านทองแห่งหนึ่งในเขตตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัด songkhla นะคะ ว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ย นำทองวิ่งหนีออกไปจากร้านค่ะ โดยทางด้านพนักงานร้านทองนะคะ ที่อยู่ในอาการตกใจเปิดเผยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเข้ามาในร้านพร้อมกับใส่ชุดนอนค่ะ แล้วก็ขอดูแหวนแบบเรียบขนาดสองสลึง ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เมื่อดูเสร็จก็ล้วงเอาแหวนทองปลอมขนาดใกล้เคียง มาวางไว้บนตู้ทองก่อนจะวิ่งหนีออกจากร้านไป ซึ่งพนักงานคนดังกล่าวก็รู้ทันทีค่ะว่าแม่ ลักษณะแบบนี้มันคือการตบตาเจ้าของร้านหรือว่าพนักงานร้านทองแน่ๆค่ะ เพราะว่ามีการสับเปลี่ยนทองไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากพนักงานในร้านบอกค่ะว่าแหวนทองที่ร้านทุกวงจะมีป้ายระบุน้ำหนัก ราคาห้อยอยู่ทุกวง จึงได้มีการตะโกนให้เจ้าที่ช่วยกันจับ ซึ่งพอดีกับที่ตำรวจสายตรวจสองนายกำลังปฏิบัติหน้าที่จุดที่เกิดเหตุใกล้ๆแถวนั้นพอดีค่ะ จึงช่วยกันไล่จับตัวเอาไว้ได้ทันที ในจุดที่ไม่ไกลออกไปจากร้านสักเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากควบคุมตัวหญิงสาวคนนี้ได้ ซึ่งอยู่ในอาการตกใจหน้าซีดค่ะร้องไห้บอกว่าปัสสาวะราดเลยนะคะ แล้วก็มีประจำเดือนที่ไหลเปื้อนด้วยนะคะ พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของร้านทองไม่ให้เอาเรื่อง และบอกว่ายอมรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะไปเสียค่าปรับ แต่ว่าขอเวลาหาเงินก่อน บอกว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งร้านทองเองนะคะ บอกว่าร้านก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าเห็นใจ บอกว่าจะไม่เอาเรื่องค่ะ เนื่องจากว่าเป็นลูกค้าประจำแล้วก็บอกว่าจำได้ว่าเคยมาซื้อทองที่ร้านแล้วก็หลายรอบ เพิ่งจะทำความผิดเป็นครั้งแรก ขณะที่ทางด้านตำรวจที่ควบคุมตัวหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะ ชี้แจงกับเจ้าของร้านว่า คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินตำรวจจับกุมตัวได้พร้อมของกลางไม่สามารถจะยอมความกันได้ค่ะต้องนำตัวไปดำเนินคดีทั้งข้อกล่าวหาวิ่งราวทรัพย์ผู้อื่นพร้อมกับแจ้งสิทธิ์ผู้ถูกจับตามกฎหมายให้ทราบนะคะซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับทราบข้อกล่าวหานะคะแล้วก็บอกว่าเหตุที่ทำไปเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะก็คือเดือดร้อนนะคะแล้วก็มาเปิดห้องพักที่นี่เพื่อรอที่จะให้เปิดด่านนะคะเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวว่าจังหวัด songkhla เองก็เตรียมที่จะเปิดด่านในช่วงประมาณเดือนธันวาคมหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยแหละค่ะ